รู้ก่อนเที่ยวว่านเฟิงหลิง ตัวแทนภูมิทัศน์แบบคาร์สรูปกรวยที่สมบูรณ์ที่สุดในโลก ความสวยงามที่ทุกคนได้เห็นเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคคาร์บอนิเฟอรัสประมาณ 280 ล้านปีก่อน ที่ผ่านกระบวนการทางธรณีวิทยาทั้งการกัดเซาะและการละลายของหินปูนทำให้เกิดหินรูปทรงแปลกตายอดเขาหลายหมื่นยอดตั้งเรียงรายครอบคลุมพื้นที่กว่า 2,000 ตารางกิโลเมตร และอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ว่านเฟิงหลิงแตกต่างจากภูมิประเทศคาร์สอื่นๆ คือการมีทุ่งนาและพื้นที่เกษตรกรรมขนาดใหญ่อยู่ด้านล่าง โดยจุดนี้จะเรียกว่าทุ่งปากัวเป็นแอ่งหุบเขาที่มีรูปทรงกลมคล้ายจาน เกิดจากกระบวนการชะละลายและยุบตัวของชั้นหินด้านบนเนื่องจากมีแม่น้ำอยู่ใต้ดินทำให้เกิดลวดลายบนนาข้าวที่มีลักษณะเป็นวงกลมคล้ายสัญลักษณ์แผนผัง8ทิศในความเชื่อของจีน ว่านเฟิงหลิงจึงเป็นเหมือนห้องเรียนธรรมชาติที่แสดงให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของธรณีวิทยาที่ผสานเข้ากับวงจรชีวิตของพืชพันธุ์และฤดูกาลได้อย่างลงตัว